สวัสดีครับ เว็บไซต์สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับเรามาพบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ที่นา1ไร่ใช้วัสดุ10 ตัน ผมลงมูลวัวอีกแล้วครับ เป็นรอบที่5นะครับพี่น้องครับ ดูได้นะครับข้างหลังผมเป็นมูลวัวนะครับ นี่แหละครับเราจะใช้วัสดุให้เต็มที่และใช้ให้มันสุดๆนะครับในที่นา1ไร่ เพราะว่าเป้าหมายของเรานั้น อยากทราบว่าต้องได้ข้าวเท่าไหร่ โดยเป้าหมายก็คือใช้วัสดุ10 ตันนะครับ ปุ๋ย 20% และก็เศษวัสดุ 80% นะครับ อันนี้ก็เป็นปุ๋ยนะครับเป็นปุ๋ยมูลวัว ปุ๋ยมูลหมูก็ลงแล้วนะครับมูลควายก็ลงแล้ววันนี้ลงมูลวัวนะครับ มูลวัวในลงรอบที่5นะครับพี่น้อง ถึงลงวัสดุมากมายก่ายกองอย่างนี้พี่น้องสมาชิกบางท่านถามว่าลงไปแล้วได้อะไร สำหรับผมนั้น ได้นะครับหนึ่งได้ดินนะครับเพราะว่าเราจะใช้ดิน1ไร่ ทำนาตลอดทั้งปี หรือใช้ปลูกผักที่เราอยากจะกินนะครับอาจจะเป็นแตงโมฟักทอง แตงกวาพวกถั่วพวกนี้นะครับเราจะใช้ที่1ไร่ตัวนี้นะครับ เป็นที่ ปลูกพืชนะครับที่เราอยากจะกินนะครับเราอยากกินอะไรก็ปลูก แต่สำหรับที่นานั้นสามารถทำได้ตลอดทั้งปีนะครับเพราะว่า เป้าหมายคือเราจะลง พลังงานแสงอาทิตย์นะครับเพื่อที่จะดูดน้ำมาจากสระ มาลงอยู่นี่นะครับให้มีน้ำตลอด ใช้ได้ทั้งปีนะครับ หาว่าทำนาก็ได้นะครับ หาไม่ทำนาก็ปลูกอย่างอื่นก็ได้นะครับ พี่น้องคอยติดตามนะครับ ที่นา1ไร่ใช้วัสดุ10 ตันนะครับ ข้อสำคัญทำนาเราก็เลี้ยงพวก ปูด้วยพวกปลาด้วยนะครับ เดี๋ยวคอยดู นี่เราวันนี้ส่วนวันนี้เราจะลงมูลวัวนะครับเดี๋ยวมาดูกัน แบบนี้ พอ เอาไป พอ เอาไป พอ พอพอ ตอนนี้เราก็ลงแล้วนะครับ ที่เป็นมูลวัวนะครับ ก็กำลังให้ ผู้จัดการฟาร์มนะครับ คือเจ้าของเพลง ทำนา1ไร่ใช้วัสดุ10 ตันนะครับ เป็นคนเคลียร์ นะครับ ก็พี่น้องคอยติดตามนะครับ ว่าผลงานของข้าว นะครับ ว่าเป้าหมายเราจะทำใช้วัสดุ10 ตันนะครับ ว่าจะได้ข้าวเท่าไหร่ในที่นา1ไร่นะครับ แล้วก็เป็นนาอินทรีย์ด้วยนะครับ เราจะ ปิดหมดเลยนะครับ ไม่ให้น้ำข้างนอกเข้ามานะครับ พี่น้องครับ คอยติดตาม เดี๋ยวจะให้พี่น้องดูบริเวณต่างๆนะครับบริบทในที่นา1ไร่นะครับ นี่แหละครับ วันนี้ก็วัสดุมูลวัวนะครับ เราทำการเขี่ยเพื่อที่จะกระจาย ไปให้มันทั่วถึง นะครับ ในที่นา1ไร่นะครับ พี่น้องคอยติดตามดู ก็อย่าลืม เปิดเพลงในช่อง YouTube ด้วยนะครับ ที่นา1ไร่ใช้วัสดุ10 ตัน นี่แหละครับ พี่น้องดูได้นะครับ เป็นมูลวัวผสมกับ เศษวัสดุต่างๆเต็มไปหมดเลยนะครับ ที่นานี่นะครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปสวยแน่นอน ใช้วัสดุมากมายก่ายกองขนาดนี้นะครับ จากเว็บไซต์สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์มีเรื่องราวดีๆ ก็จะนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตามนะครับได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกันนะครับ วันนี้แค่นี้แหละครับสวัสดีครับ